ไปแลข้าวเกษตรกันบ้างนะครับข้าวดีๆกันบ้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรและการจัดงานประกวดของดีของตำบลคลองน้อยและขอไปครับของตำบลวัดประดู่นะครับมีคลองน้อยนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงการส่งเสริมการตลาดและการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
อืมค่ะ
โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับที่ลานอเนกประสงค์พานุมาตรหมู่6ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรและการจัดงานประกวดของดีของตำบลวัดประดู่โดยมีนายวรพรคงอุดนุ่นนายกเทศมนตรีวัดประดู่นะครับเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ปลัดเทศบาลผู้บริหารสมาชิกนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนองค์กรต่างๆเนี่ยเข้าร่วมกันโคลิเม็ดคำนงอม
นั่นแหละค่ะสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้ในการทำการเกษตร ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร และก็ยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรค่ะ ได้มาเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์และก็เป็นการเผยแพร่ของดีของวัดประดูนี่แหละค่ะ นะคะซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมการตลาดและก็การท่องเที่ยวของวัดประดู นอกจากนี้ยังเป็นการปฏิบัติตามวิสัยทัศน์และก็เป้าหมายของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นก็คือเมืองเกษตรคุณภาพ การท่องเที่ยวยั่งยืนสังคมเป็นสุข โดยมีการเน้นท่านการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ส่งผลกระทบทางลบต่อวิถีชีวิต และก็ความหลากหลายทางชีวภาพของชุมชน อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติของสังคมค่ะ โดยภายในกิจกรรมนี้แหละค่ะกิจกรรมในงานนะเขาอุ้มมีเยอะพี่เบาเกลี้ยงนะคะ
ครับผม ร้านค้าของแม่บ้านของในพื้นที่วัดประดู่และใกล้เคียงนะครับการจัดบูธนะครับนะเกี่ยวกับการเกษตรกรรมกิจกรรมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดพรหมวังและก็จากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลวัดประดู่รวมถึงการมีการประกวดของดีของวัดประดู่ด้วย
อืม
การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งคาราโอเกะอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านนายกกันเลยครับ
ค่ะ
ของดีตำบลวัดประดู่หรือของดี ศรีประดู่เนี่ย คือ เขตพื้นที่ตำบลวัดประดู่หรือเขตพื้นที่เทศบาลตำบลวัดประดู่เนี่ย พื้นที่58ตารางกิโลเมตร พื้นที่ประมาณ 50% ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรม สวนผลไม้ต่างๆพืชผักต่างๆเนี่ย ที่นี่มีครบนะครับมีครบ ก็อยากเชิญชวนให้ พี่น้องประชาชน ได้มาดูงานในวันนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันทั่ววันปกติก็ แวะเวียนเข้ามาได้นะแวะเวียนเข้ามาได้ยังมีผลิตภัณฑ์เกษตรขายตาม หน้าบ้านเกษตรกรหน้าบ้านชาวบ้าน และโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็วนเวียนมา ขับรถได้สะดวกวนไปวนมานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พร้อมนะครับที่จะ ต้อนรับ นักท่องเที่ยว ต้อนรับพี่น้องประชาชนมาเพราะว่าบางท่านยังไม่รู้ว่า พื้นที่ตรงเนี้ยติดกับบึงขนทะเลยังมี แหล่งผลิต พืชผลทางเกษตร ที่สำคัญแหล่งหนึ่งของอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับผม
วัดประดู่ของดีเยอะพี่เบาเกลียง
ของดีอยู่นะครับของดีวัดประดู่นะเขาบอกเร็วนะ
ค่ะ